กินที่ลุกป่าบีบน้ำตาเล่นละคร รัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง แล้วไปดูสิว่า ไอ้สองนิติธรรม นิติแปลว่ากฎหมายธรรมแปลว่าความถูกต้องธรรมชาติ
นะครับฉบับที่ห้านะครับ
มันมีระบบว่า
และ
อย่างประเทศเราเนี่ย
ให้
ใช้ระบบราชการธรรมนูญ
ห้ามไม่ให้การชุมนุมทำกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มแออัดและเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคลงวันที่
คือมีพระมหากษัตริย์
ห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ทรงเป็นประมุข
นะครับ
เคซี่
ซึ่งในการกระทำกิจกรรม
โมนาชี
ใดๆที่มันเป็นการฝ่าฝืน
เราก็ใช้ระบอบนี้ประเทศบางประเทศเขาใช้ระบอบประธานาธิบดี
ประกาศและก็ฉุกเฉินนี้จะเป็นความผิดนะครับก็
มันก็ต่างกันเพราะฉะนั้นก็ใช้ระบบใครระบบมัน
ขอเรียนว่า หากกิจกรรมใดที่มีการดำเนินการเป็นการล่วงละเมิดกฎหมาย
เมื่อมันมีระบบแล้ว
อาจจะต้อง
มันจะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไงมันต้องมีการสร้างประชาธิปไตย
มีการดำเนินคดีในภายหลังได้จึงเรียนให้ มีการดำเนินการโดยเคร่งครัดตามประกาศฉบับนี้
การสร้างประชาธิปไตยทำยังไงก็มีตำราไปเรียนไปสอนไปบอกเรียนในทุก
ครับ
คือ
ระดับชั้นตั้งแต่
ตรงนี้
นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนข้าราชการทหารตำรวจประชาชนทุกคนเรียนรู้
ก็เห็นว่าทางผู้กับ ได้ทำหน้าที่ นะครับผมเข้าใจทุกอย่าง
ถึงจะเป็นประชาธิปไตยได้
นะครับท่านทำหน้าที่ของท่านไป
นั่นก็คือการสร้างประชาธิปไตย democracy
นะครับผมเองก็จะ ให้ความร่วมมือในเรื่อง นะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็จะประสานงานกัน
เมื่อสร้างประชาธิปไตยแล้ว
ส่วนการดำเนินคดีนั่นก็ว่า
ขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณนะขอบคุณ